หักน้ฮัลวีโพโกโดบูดบูเวทีาจำบโลกระโดกว่าตากาปโรดอนะคนอตากสโโปรโลกไนี่ยีชั่มุต่าเลยบวเลอร์อัลลูปูทเวเวด้าอ่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนค่นยี่จชมุตาลยซิกติงห์ลิน้องบากาโดตากาโซรือบาตับชูคุยเวด้าเตเซนอเลอเอาเวด้าลอนหลานียูโกเวด้ารองอ่ารองอันดับสองนอ รองชนะเลิศอันดับสองอัลคอมยอนเนี่ยคู่ผัดเตออภพลักขี้กะตะกะเนาปาจ์โนย์ชั่วโมงไว้ได้เลยเซซีเนี่ยอันนี้ขี่แตไม่พอคู่ผัดเตอเนี่ยตึกะเนาะคู่ผัดเตออภพลักเนี่ยตึกะกระโดคู่ผัดเตออภพลักขี้กะตะกะเอาไว้ในเกวบไว้ได้เซอร์เนาะเซซีเนี่ยเกวได้คู่ผัดเตออภพลักขี้กะตะกนเนาะอืมเลยอย่ายูทูบวุ่นเองปาร์โนย์เอาไว้ชั่วโมงไว้ได้เลยเนี่ยนาะริขี่มอ เนาะนกคนนี้จะไม่คี่แบบเนาะอแบบมิเตอร์ไม่ใช่หมูอ้าว้าตกแตนนิสเตอร์นี่หรอเนาะนิสเตอร์นี่เด้ออเวด้าอินเดียเนาะนี่คี่นี่ฟิลิปปินส์นิสเตอร์นี่เด้ออเวด้าเซฟเรอินนี่หรอเนาะทากาโซหาเทอเวด้ากูกูเลิศเลยากาโซตันนี้แค่เหลือก็แค่เลยอยู่ก็เนาะพูดลยเวด้ากูกูเลิศเลเพบ่เกระเนาะกูแตนนารีกะปกไปหรอเอาเวตากาโซที่ใครเนี่ยขี่นี่เวด้าเลยแนวหน้าออนไลน์เนาะเอาเวกุยโลเวด้าจิจ่าเอียคู่โต เทวิดาเลอรปลดตามคำร้องขอมิสแกรนเมียนมาสองพ่สิบสีดราม่าไม่รับตำแหน่งรองอันดับสองน้องเทวิดาเลอร์บาตาถูกวยอ๋อ์ดิสโเดอรอันนกจ่าดาวเวอัตาครีโตเวดานี่เหรอเขาไม่เอาเพื่อนปูกลิ่นเด็ดเซซี่ยนวเวไลฟ์เราเวด้าน้องจ่านี่เด็ดเทวิดาหรอเลสเตะฮีน้อลอนหลาคู่ผ่าตะขาอีบ้าเออคู่ต่างตานนี่เด็ดดิสโอดอร์เวิดา อโนจนะเวทถาปะตะอะคู่นี้ปะตะถุถอกวิออหนอเลอะอะลออะลาคู่ผัดเตขีระตระลีเทวดาเจจาเนนี่หนออะกุตตะตอนนี้เทวดาตากะซ้นคะกุยเราดาเพกเตนี่ใหญ่ขิกิขูตฉีกิโดขีชลุยเพมุขิโลเทนารีนุ้ยปะหนิหนอปุกุยเวทาตนาวีเตตนี่ละหนอเผจิเตลตาซึ่งต้อกระไคหนอหรืออยู่โกนี่เดลลุยนารีนุ้ยปะหนิ นอตากอโซกวยกะโดเวดาจิจช no, so ัยเตเวดาเพทนียาอีคิช no, no, ิโคนะชีคิกโดคิชิลุอิเนนอมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นนอลอะเพจเนอะเวดาคือโทราโลโบบาซิญาเวดาลิลอะพอดเดสะมูมุนนอนอตบีเตเวดาเปถือกุ่ยเวดานอมิสแกรนด์เมียนมาเลลอล่าคูพาร์เตอร์อะพาลักขีกัตตะกะนอเตเส เบสูญญาเนาะเฮ้กับคอปโลฤเตเวดาอนอกจาดาเวเนาะเพอ่ากะฮิหลอกคู่ผ่าตะคาอีวีอะล็อกกี้ในเดปราเลอเวดาอนอกจาดาเวตบ้าสะบ้าอยู่บล็อกในเดสีเวดาเหรออ่ากะฮิคู่ผ่าตะปรัญญาอีเนาะตะตอตะโลบ้าอกุตตะดอนนี้เนาะอนอกจาดาเวปะพลาโธเวดาเหรอ the hweda uh khupha takhai le ba ni oh um aku ta ban ya dito de ano jada we pafla weda apu ni no ba ta khu khu a hweda a lot ala takhai li no we blog ni de a hweda mgi no mgi.com miss grand international a we อ่าเพจในเดอะโพส์เราไว้ได้เลยก่็ละว่ากรดเนาะออฟฟิเชียลนะชูเนาะอ่าบะเมกคุยอ่าท่อกระดาษอ่าเมปปพาท่อกดักกันเลยอยู่กรดทีเด้อแล้วก็ละว่ากรดเอาเวกุยก็ไว้ได้เลยอยู่กรดจิตใจอีกเนาะเต่ไว้ได้เลยอ่ามิสแกรนอินเทอร์เนชั่นแนลอาตากรอกรูเนาะปูดตาเซเตเลยเป็นกัตถุกุวเวด้ามิสแกรนเมียนมาคิกโตคิชิลุยเนาะเซสูเนียงตะไกอีเลยคู่ปัดเตอร์ อาอภรรกีติกาอัลลอฮอัลลอฮ์นี่หรอเฮฟาคาปรูหรือเตวดาอยู่กเวดาจใตใจเนื่องด้วยมีพฤติกรรมและการกระทําที่ไม่เหมาะสมที่ละเมิดกฎข้อบังคับหลายประการกับเวดาเช่นนี้หรอเนาะเตวดาบาตาถึกวเวดาตั้งกิทากลุนี้อเวอุดตาสเกยบประวัติเตวดาและอัตกระบาวิบลอนเดอร์มากับมาเวดา เออกัปเรตบลญัยอกัสุตาสออาทิเนมอเววะนะจเวเนลอเนาะอกูตัดดอนีเดอเอ่ออเวนนี่เมวะดากัปปะพลเนาะเลอเอ่อลอตีลอเชดิเนาะเลอวาตะเอ่อถุควิเวดาเนาะอัลลออัลลาเลอคูพัดเตอพาลักขีกัตตการีเนาะคอมโยนอริตออัลลอลานีเนาะวาตะถุควิเวดาลีนี่เนาะดอนอกจันนี่ดิตาเดยิเตแพตัวกูดิลอ อันนอจ้าดาวเวป่าพระวดาเลือตบ้าสาหีนอตบ้าสาตุลุเวด้าลอหลักตะไคอีบ่าหนอที่ต่อตาโซปาพระวดาเพมหาอสุนี่เดอนนอจะาดาวเวลาดลอเียวดาสาเหตุเรืองราปลือนยีนอจะไม่เลศสากะลูบานอกิคีนองกิเต๋บ้านอขอมย้อนเดลูบาวดานองกิเตนีลอเออบากาตตากิตาโกนใครใดที่ตะมูลก่อนเลยเฟซบุ๊กอุจนะไดเกีบวะหนอเวด้าตาเหตุบ้าเวด้า อ่าเสียเสียด้วยไอ้ดูโอเวดาสิกอลอดหม่าละปาปาจาละคณีละตั๊กอากาตัทิอามิยอ묘ลอเนาะไปเอปาឧបัตตาเฮียวอูหลอบาบาท่านไขเนาะอืมอเวนี่ดเมวิดาตากะซอเนาะแนวหน้าออนไลน์อเวปะพลาโคเวดานี่หลอปะพลาติติญยติตะกอเจเจีหลอดบึ